แม่จ๋าหนูคันก้น
ลูกฉัน ลูกฉันเป็นอะไรเนี่ยแม่ดูก้นหน่อยสิ ไปหาหมอกันลูกไป สวัสดีค่ะคุณแม่ หมออุ้มเองนะคะ วันนี้อยากให้หมอช่วยอะไรคะ คุณหมอคะลูกดิฉันนะบอกว่าคันก้นมากเลยค่ะ ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะคุณหมอ ช่วงเนี้ยหนูคันก้นนั่งไม่ติดพื้นเลย แล้วตอนนอนนะคะ หนูอะก็จะต้องเอามือล้วงเข้าไปในก้นแล้วก็เกาเคเคเคอย่างเงี้ยค่ะ นอนไม่สนิทเลย เพื่อนที่โรงเรียนหนูอะเขาก็บอกว่าเขาก็เป็นเหมือนกันนะคะ คุณหมอ
โอ้เบื้องต้นนะคะ หมอว่ามีความเสี่ยงสูงมากที่จะเป็นพยาธิเข็มหมุดค่ะ พยาธิเข็มหมุดเนี่ยมันจะออกมาไข่ที่บริเวณรูก้นของเด็กนะคะ ส่วนมากจะเป็นเด็กเล็กค่ะ ช่วงวัยประถมตอนต้นนะคะ จะติดกับเพื่อนนะคะพอเกาเกาเกาเสร็จนะคะ ไข่พยาธิก็จะติดอยู่ตามซอกเล็บค่ะ พอเด็กๆนะคะไม่ล้างมือไม่รักษาความสะอาด ก็จะหยิบนู่นหยิบนี่ไข่พยาธิก็เข้าไปค่ะ แล้วรู้ไหมคะว่าไข่พยาธิเนี่ยมันเบามากนะคะ คุณแม่ เวลาที่น้องๆ เนี่ยนอนนะคะ แล้วนอนรวมนะคะกับคุณพ่อคุณแม่ก็มีสิทธิ์เสี่ยงเป็นด้วยค่ะ เพราะว่าไข่พยาธิเนี่ยเราสามารถสูดเข้าไปทางระบบทางเดินหายใจหรือเวลาเรานอนกรนครื้ออย่างนี้นะคะ ก็จะมีไข่พยาธิเนี่ยปึ๊บเข้าไปแล้วเราก็ กลืนไข่พยาธิเข้าไปค่ะ แล้วมันก็จะไปโตในระบบลำไส้ของเรา ทีนี้ก็เสี่ยงให้เกิดการแพร่ในครอบครัวได้นะคะ ห้ามใช้ผ้าขนหนูร่วมกัน เปลี่ยนผ้าปูที่นอนบ่อยๆ และคราวหน้าอย่าลืมเอาสกอตเทปนะคะแปะตรงบริเวณรูทวารเก็บไข่มาให้หมอตรวจด้วยนะคะ ถ้าชอบสาระดีๆ ที่ตลกและได้ความรู้แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามหมอไว้เลยนะคะ อยากรู้อะไรคอมเมนต์มาเลย กดไลค์ กดแชร์ กด repost